ตอนนี้เราเราจะมาเล่น Blox Fruits กันนะคะทุกคน นี่คือ เข้า Blox Fruits กัน เข้า เข้าเลย งั้นเราตัดคลิปเลยดีกว่าคลิปจะได้ไม่ต้องยาวนะคะ มาแล้วฮะ มาแล้ว มาแล้วในเกาะลอยฟ้า
โอ้ยอย่ามาอย่ามางอแงใส่หนูนะ
พี่เคส ตีกับไอตัวอะไรอยู่ อืม โอเคครับรับ quest ไปเกินลงเกาะนี้ ลงเลยฮะเด็ก มาแล้วเลเวลอะไรเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่โอเค เอ้า คุณเก๋าคุณเก๋าคุณเก๋า ไม่ต้องบินให้สูงอย่างไทยเขาโยงจงบินเอาเท่าที่เราจะบินไว อ้าวเจรจากับผมผมมาทำ quest อ๋อโอเค อืมอืม อย่าให้ผมโดนนะนี่ อย่าบอกนะว่า เอฟ ซี ไม่ไม่ใช่ เอฟ ซี หรอก เอ้ยผมมาเจรจา มาดีกว่ามามามาเอาตัวผมมา เอาตัวเอาตัวของผมมาให้หมดมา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 ผมจะแย่งครับผมจะแย่งครับผมจะแย่ง เฮียตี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 มันตีมันเลยตีมันตีมัน
พี่ร้อน อาจับมือพี่แคไหม
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอไอ้ พวกเด็กพวกเนี้ยพวกเด็กเนี้ย ได้เตรียมตัวตายได้เลยไอ้พวกเด็กคนเนี้ย เด็กสมัยนี้มันเทพใช่ไหม ระวังเดี๋ยวมันโดนสอยสักที นี่สอยเดี๋ยวโดนสอย สอย เปิด วี พี เปิด วี พี โอเค ขอใส่หน้าสักนี้ดิ ยัดยัดยัดเลยยัดเลยยัดเลยยัดยัดยัด ตายแน่ตายแน่ตายตายตาย เรียบร้อยค่าหัวเสีย ง่ายๆครับ ชิวๆ เพราะว่าผมเป็นหมาชิว อ่าถ้ามันมาอีกเดี๋ยวผมจะตีให้สะบัดเลย อืมสะบัดเลย ได้แล้ว นะฮะ ผมก็จะเลเวลเยอะมันก็เลยตีผมไม่เข้า โอ๊ย นับ กินเองเดี๋ยว
ผู้ใดแหละมากินอันไอ้ตรงไอ้ติมมดจ๋อ
นี่โอ้ย อืม ตูม ตูม ตายกะอากาศ คุณเคยตายกะอากาศเปล่า พวกนี้เด็ดจะตายเป็นขยุงเลย เนี่ย น้อยน้อยนานนานมากที่ไม่ได้เล่น Blox Fruits เพราะว่าขี้เกียจฟาร์ม นาน
น้อยหรือนาน
น้อย
ร้อนหรือนาน
มาดูรหัสพี่ เนาะ รหัสใครเนี่ยอุ้ยพลแสงอยากได้ ใคร ใครใครอยากอัพ อยากใครอยากรับแอดผมก็ รับได้แต่ว่าต้องแลกกับผลแสง
ใครอยู่ข้างล่าง
ไหน ข้างล่างเหรอ ไม่มีตาทำจุดไป ตาที่กลับบ้านแล้ว
โอ้ปุ๊บ โอ้ยกระเด็นไกลเลยไอ้พวก เรามาฟาร์มที่เกาะลอยฟ้านะ ไม่ได้เวลเยอะเท่าไหร่ อืม โอ้ ไอดีมันก็ไม่ได้เท่อะไรหรอก แต่ว่า ใครที่เห็นไอดีแล้ว แล้วอยากอยากได้ไอดี Blox Fruits นะแนะนำเลย ไม่ให้แฮก ไม่ให้แฮก Blox Fruits ครับ อุตส่าห์ฟาร์มมาเป็นปีๆฮะ อ่า ไม่ให้แฮก ผมไม่ให้ผมไม่ให้รหัสนะ อืม อืมใครอยาก add มาก็ add มา แต่ว่าแลกกับผลแสง ผลแสงแค่อันเดียวก็พอมา แล้วก็ ใครอยากได้ผลพวกนี้นะ ผมบอกเลย นี่ วางไม่ได้ ถ้าใครไม่เชื่อ ดูนี่ วางวางใช่ไหม นี่ วางของไม่ได้ นี่ วางของไม่ได้นะ จะบอกแล้วไม่ไม่จำอืมกินข้าวก่อนดีกว่าหิว เดี๋ยวตัดไปก่อนฮะ ผลที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือ คนดูก็เอาก็เดาเอาด้วยกัน แต่ว่าถ้าผมบอกว่าผลแสงก็สามารถแอดได้แค่หนึ่งวันได้ แต่ว่าถ้าเป็นผลที่ผมชอบเนี่ยแบบ อยากเล่นน่ะ ก็แอดมาได้เลยผมใบให้ เป็นผลที่เป็นเป็นสัตว์กินเนื้อ อืม ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นบอกเลยกัน ผล ใครมันมาปล่อยผลแสงแถวนี้วะเอ้ย อันนี้ใครเนี่ย เดาให้ไม่ใช่ เอฟ ซี นั่นไง ว่าแล้วต้องมาฆ่าผมผมกำลังจะมารับ quest แล้ว รอแป๊บนึงเดี๋ยวโดนไอ้ไก่ไอ้ไก่ ได้อย่ามาเจรจาเลย อ้าวชาร์จผลเสือแบบนี้ครับ น่าอย่าให้ผมโกรธ นี่จะชาร์จเรียก วี พี เหรอ เอ้า ไม่ตายนี่หว่าไอ้ไก่ ไก่ อ่าได้เดี๋ยวเจอลูกซอง เออเจอลูกซอง อืม ได้นี่อย่าปล่อยอะไรสิผม เอ้ย ไอ้นี่มันเปิดทางชี้แต่ผมไม่ได้เปิดไม่เปิด อืม ทำไมมันได้ไอ้ไก่ไอ้ไก่ ไก่อะ อืมอย่าให้ผมเปิด ได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปิดฮาคิสัง อยากได้ฮาคิสังเกตมากเลย อืม เอาไม่ได้เปิด วี พี ด้วย อืม เอ้า ตาย เอ้ามันไม่อยู่มันไม่อยู่นี่หว่ายิ่งง่า อืมตาย อืม มันมีพี่น้องอืม อืมไอ้ไก่ไอ้ไก่ เล็งเป้าสามร้อยองศา ทำอะไรเขาลงไปทำอะไรเขา ได้กินข้าวก่อนเพิ่มพลัง ตายแน่พวกนี้ แล้วก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จพลังก่อน ตายเรียบร้อยฮะ เรียบร้อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตายแน่ตรงนี้ ไอ้ไก่ ตัวอะไรวะอ๋อไม่อยู่นี่ หายใจแรงเฉยๆครับ หายใจไม่ออกช่วงนี้ ผมโง่ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคลิป Blox Fruits แบบนี้ไม่ได้ทำนานแม่ง นะไม่ได้ทำนานมาก เกมอะไร อ๋อเกมนี้ แต่ไป อี พี ต่อไปกันบ๊ายบาย